เรามาดูตัวอย่างการรับดอกเบี้ยจากเงินฝากประจำของนายอุดมกันก่อนนะคะ นายอุดมนำเงิน 1 ล้านบาทไปฝากประจำเป็นเวลา 6 เดือนกับธนาคารกรุงไทยเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2556 โดยธนาคารจ่ายดอกเบี้ยให้ 1.5% โจทย์ต้องการทราบว่านายอุดมจะได้รับดอกเบี้ยงวดแรกวันที่เท่าไหร่และเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ก่อนอื่น ต้องทำการนับวันครบกำหนดรับดอกเบี้ยงวดแรกของนายอุดมกันก่อนนะคะ เราจะนับต่อจากวันที่ 20 มกราคม 2556 ไปอีก 6 เดือน เราจะเจอวันครบกำหนดรับดอกเบี้ยงวดแรก ซึ่งก็คือวันที่ 20 กรกฎาคม 2556 นั่นเองค่ะ เมื่อเรานับวันครบกำหนดวันรับดอกเบี้ยของนายอุดมในงวดแรกได้แล้ว นั่นก็คือวันที่ 20 กรกฎาคม 2556 ต่อไปเราจะทำการคำนวณหาดอกเบี้ยงวดแรกของนายอุดม โดยใช้สูตร I เท่ากับ P I N สูตรเดิมนะคะ จากนั้นเราแทนค่าโจทย์ลงไปในสูตรจะได้เป็น 1 ล้านคูณ 1.5% คูณ 6 ส่วน 12 โดย 6 ส่วน 12 มาจาก 6 เดือนส่วนด้วยจำนวนเดือนทั้งหมด ทำการหาค่าออกมา จะได้ดอกเบี้ยนายอุดมเท่ากับ 7,500 บาท ดังนั้นที่โจทย์ถามว่า นายอุดมจะครบกำหนดได้รับดอกเบี้ยงวดแรก คือวันที่ 20 กรกฎาคม 2556 และได้รับดอกเบี้ยงวดแรกเป็นเงิน 7,500 บาทค่ะ